เวลาผ่านไปหลายเดือน
นี่พี่ทิชา
ว่ายังไงคุณนาย
พี่ พี่เห็นอีเนิร์นบ้างไหม
อืม โอ้ยตายแล้วคุณนาย พูดถึงเนิ่นล่ะไม่เคยเห็นหัวเลยไม่เคยโผล่มาจากห้องเลย
นี่มันแอบอู้งานหรือเปล่าเนี่ยคะพี่
นี่คุณนายพูดกันแต่เรานะอู้ยเนี่ยอยากกินมะยมมะยมก็ไม่ได้กินไม่รู้ที่ต้นมะยมหมดเลย
เอ้าที่ต้นมะยมมันจะไม่มีหรือยังไงลูกมะยมเนี่ยฉันเห็นนะดกจะตาย
ก็นั่นน่ะสิเมื่อวานเนี่ยฉันเห็นไงฉันกะว่าจะไปสอยแต่พอวันนี้ไปดูมะยมหมดต้นเลยอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
มะยมก็ไม่มีเมื่อคืนกำลังจะแกงแกงส้มให้คุณนายเลย
เออ
มะขามเปียกก็หายหมดเลย
มันจะหายได้ยังไง
โอ้คุณนาย
พี่จ่ายตลาดตลอดพี่ลืมหรือเปล่า
โอ้ยฉันจำได้เลยฉันซื้ออะไรฉันจำได้หมดแต่มันน่าสงสัย
มันน่าสงสัย สงสัยอีเนอร์เนี่ยเหรอ
โอ้ยก็ก็มันอยู่แต่ในห้องมันไม่เคยออกมาช่วยงานฉันเลย
ก็นั่นน่ะสิ นี่มันก็หลายเดือนแล้ว แล้วคุณพระนี่ก็ดูแปลกๆ ชอบแย่งห้อง ชอบแยกห้องนอนกับฉัน
จริงหรือเปล่า
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้ไปหาอีเนิร์นไปดูดีกว่า
ไงคุณนาย
ว่ามันไม่สบายหรือมันเป็นอะไรหรือเปล่า
นั่นน่ะสิอู้งานอยู่เรื่อยเลยเนิ่นเนี่ย
ด้วยความสงสัยของคุณหญิงบานแย้ม ช่วงหลังไม่ค่อยเห็นหน้าเนิ่น แต่ตอนนี้ เนิ่นตั้งท้องแล้วครับท่านผู้ชม
เนิ่น เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ตั้งท้องแล้ว
เจ้าค่ะ
มีอาการอะไรหรือเปล่าคุณพระจะได้หาซื้อหยูกซื้อยามาให้เนิ่นนะ
นิดหน่อยจ้ะคุณพระ
เนิ่น ไหนๆวันนี้ก็มีโอกาสอยู่ด้วยกันสองคนแล้ว
เจ้าค่ะ
คุณพระ มีเรื่องอยากจะคุยกับเนิ่นแบบตรงๆเนิ่นฟังคุณพระนะ เนิ่นรู้ใช่ไหม ว่าคุณพระ มีคุณหญิงบานแย้ม เป็นภรรยา ส่วนเนิ่น เป็นหญิงอื่นที่คุณพระพาเข้ามาอยู่ในบ้านด้วย
ฉันรู้ดีจ้ะ
เนิ่นรู้ใช่ไหมว่าคุณหญิงน่ะ
ฉันรู้จ้ะ
เขาหึงคุณพระมากๆสำคัญที่สุด คุณพระกลัวว่า หากแม้เรื่องนี้คุณหญิงบานแย้มรู้เข้า มันจะเกิดเรื่อง ใหญ่ และคุณพระก็กลัว กลัวว่าหากแม้เรื่องมันแดงขึ้นมา คุณหญิงจะไล่เนิ่นออกจากบ้าน
จริงเหรอจ๊ะ
คุณพระคงยอมให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ เนิ่น
เจ้าค่ะ
เนิ่นสัญญากับคุณพระได้ไหม
ได้จ้ะ
ว่าเนิ่นจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับไม่บอกใครทั้งนั้น
ฉันสัญญาจ้ะ
แต่เพียงเพราะคำพูด คุณพระก็คงจะไม่สบายใจ คุณพระขอได้ไหม ขอให้เนิ่นสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน
ทำไมต้องสาบานเนี่ยเจ้าค่ะ
ทำให้คุณพระได้ไหม หากแม้ว่าเนิ่นจะไม่ผิดคำสาบาน มันจะไม่เป็นอะไรแน่นอน ฟังคุณพระนะเนิ่นนะ
เจ้าค่ะ
ทำเพื่อเราสองคน ทำเพื่อลูกที่อยู่ในท้อง
เจ้าค่ะ
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เนิ่น
เนิ่น
ขอสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า
ขอสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า
จะไม่นำความเรื่องนี้
จะไม่นำความเรื่องนี้
ที่คุณพระกับเนิ่นแอบได้เสียกัน
ที่คุณพระกับเนิ่นแอบได้เสียกัน
ไปบอกคนอื่น
ไปบอกคนอื่น
หากแม้เนิ่นผิดคำสาบาน
หากแม้เนิ่นผิดคำสาบาน
ขอให้ลูกที่อยู่ในท้อง ขอให้ลูกที่อยู่ในท้อง
คุณพระ
พูดนะเนิ่น ขอให้ลูกที่อยู่ในท้อง
ขอให้ลูกที่อยู่ในท้อง
มีอันเป็นไป พูดสิเนิ่น
มีมีอันเป็นไป
ขอบใจมากนะเนิ่นนะ เอาแค่นี้แล้วกัน
เนิ่นต้องจำใจ
ไว้
เนิน
สาบาน
เนินอยู่หรือเปล่าอีเนิน
ขอหน้าคุณพระนะเนิ่นนะ
อีเนินเว้ย
เป็นเวลาเดียวกันกับที่คุณหญิงบานแย้ม
นั่น
มา
อยู่เฉย
นาย
ห้องของเนิ่น
ๆทำตัวเฉยๆปกติ
จะได้ยินหรือเปล่าจะอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะสิ
อ้าวสวัสดีค่ะคุณนายขา
อ่ะ
มีอะไรคะมาถึงห้องไอ้เนินมันเลยได้ยินเสียงเอะอะโวยวายมีอะไรคะมีอะไรหรือเปล่า
นี่ อีน้ำเหลือง
คะ
อีเนินอยู่หรือเปล่า
เออพอดีว่าเนินมันไม่สบายตอนนี้มันหลับอยู่ค่ะอีฉันให้กินยาไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มันหายแล้วขึ้นไปทำงานเลยค่ะ
ไม่สบายเหรอ
โอ๊ย
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นอะไรมากหรือเปล่า
เออ
เออไม่เป็นอะไรค่ะ
ทำไมไม่พาไปหาหมอ
ไม่เป็นไรอุ้ยลำบากลำบนพวกคุณนายเปล่าๆ
เออ
โอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนกันเอง
เจ้าค่ะ
เออคนกันเอง
กินยาแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรกูขอเข้าไปดูมันหน่อยแล้วกัน
เออไปดูนิดเดียวดูนิดเดียวโอ๊ยดูนิดเดียว
เนิน
เจ้าค่ะ
ไม่สบายเหรอ
ไม่สบายเอ๋
อืม
เลอเลอ
อ๋อ
เลยเหรอ
แล้วไปหาหมอมาหรือยังกินยาถูกประเภทหรือเปล่า
อ่า
เป็นไข้ตัวร้อนไข้หวัดใหญ่หรือโควิดหรืออะไร
อ๋อไม่ไม่เป็นไรจ้ะ
สวอกยังสวอกยัง
ไม่เป็นไรจ้ะฉันดีขึ้นแล้วจ้ะ
สโมกแล้วค่ะ
บ้าไข่มุก
ดีขึ้นแล้วเหรอ
เขามีแต่วอก
เจ้าค่ะ
จริงหรือเปล่าอ่ะ
ดีขึ้นแล้วจ้ะ
ถ้าดีขึ้นแล้วก็ดีฉันเดินมาเนี่ยไกลมากเลยตั้งแต่บ้านใหญ่ฉันหิวน้ำไปเอาน้ำให้ฉันสักแก้วหนึ่งได้หรือ
อืม ใช่
ได้ค่ะ
เปล่า ไม่ต้อง
เยอะ
ก็นอนไม่สบายเดี๋ยวหนูไปเอาให้ก็ได้ค่ะ
นี่มึงไม่ต้องเลยเงาอีเนินไม่ต้องไป เขาใช้อีเนิน
ไหวไหมเนิ่น
เนิน
เนิน
ลุกไปเอาน้ำให้คุณหญิงไหวไหม
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ไปไปทางนู้น
เดี๋ยวน้ำให้หน่อย
เป็นไข้เลือดออกเปล่ามันอาเจียนเนี่ย ว้าย ว้ายตายคุณนาย อุ้ยท้อง
นี่มึงท้องเหรออีนั่น
ท้องเบ้อเร่อเลยอ่ะว้ายตายแล้ว
ฉันขอโทษโอ๊ยคุณหญิง โอ๊ย
ตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
กูกูลากแรงได้ใช่ไหม
ได้การแสดง
ใน
อ๋อ
ในเรื่องเราในเรื่อง
ในเรื่องนะ
มึง
เดี๋ยว
ในเรื่องนะ
ถามเขาดิ
เดี๋ยวนอกเรื่องมึงกลับไม่ได้เองแหละ
ในเรื่องนะในเรื่อง
โอเค โอ๊ยคุณหญิง
ตายแล้ว
คุณหญิง
โอ๊ยคุณหญิงฉันขอโทษ
นี่หมายความว่ายังไงอีเนิน
ปานีฉันกับลูกด้วยเลยเถอะ
นี่มึงตั้งท้องเหรอ
นั่นแหละสิ
นี่โอ๊ยกูจะบ้าตายนี่มันคืออะไรเนี่ยฮะที่มึงหายหน้าหายตาไปหลายเดือนนี่มึงตั้งท้องเหรอ
ตายคุณนาย อุ้ยรู้ถึงไหนอายถึงนั่นเลยนะคะคุณนายอยู่ในบ้านเราเนี่ย
นั่นผิดไปแล้วค่ะคุณหญิง
ผิดไปแล้วมึงก็รู้ว่าผิดแต่กูอยากจะรู้ มึงท้องกับใคร มึงบอกกูได้หรือเปล่า
เออ
ฉันบอกไม่ได้เลยค่ะคุณหญิง
ทำไมมึงจะบอกไม่ได้
ทำไม
มันมันเป็นความลับเออไม่ใช่คุณหญิง
เนินบอกไม่ได้หรอกค่ะ
บอกคุณนายเข้าไปว่าท้องกับใคร
เออ
เนินบอกไม่ได้
เนิน
อืม
เราเนี่ยมันผู้หญิงเหมือนกัน คนเราตั้งท้องมันก็ต้องมีพ่อ
ถูกต้อง
ฉันแค่อยากจะรู้
อืม
ว่าพ่อของเด็กนี่มันเป็นใคร พ่อมีหน้าที่รับผิดชอบ
ถูก
ตั้งท้องและอยู่ในบ้านคนเดียวและไอ้ผู้ชายที่ทำมึงท้องไปลอยหน้าลอยตาข้างนอกหรือยังไง บอกฉันมาดีกว่า
ใคร
จะได้ตกได้แต่งให้มันเป็นหน้าเป็นตาถ้าเกิดว่าท้องคาบ้านแบบนี้คนที่อายมันต้องเป็นฉัน
เออ ถูกต้องเขาจะติฉินนินทา
บอกฉันมา
เนินมันบอกไม่ได้หรอกค่ะคุณนาย
ฉันฉันบอกไม่ได้ ฉันบอกไม่ได้จริงๆค่ะคุณ
บอกฉันมา
อืม
อา
มึงจะบอกไม่บอก
เออ
อ่ะได้ไม่บอกไม่เป็นไร ผู้ชายที่อยู่ในบ้านทั้งหมด ออกมาเดี๋ยวนี้ ไอ้มาร์ค
เฮ้ย
คุณพระ
ผู้ชายออกมาให้หมด
ออกมา
อะไรนะกำลังจะหลับจะนอนคุณนาย เรียกอะไรนักหนาเนี่ย
ไอ้เมิร์ฟ ไอ้เมิร์ฟ
อะไร
มึงมานี่
นั่นไม่ใช่มือเอ้า
มึงใช่ไหม
คือ
มึงใช่ไหม
ก็ผมไง
ไอ้บัตร
อะไร
มึงไม่ตอบเลย
กูทำอะไรคุณนาย
มึงเป็นผู้ชายทำไมมึงไม่บอกกูดีๆว่าตอนเนี้ยเออมึงกำลังคบหาดูใจได้ผู้หญิงคนนั้นนะคนนี้นี่มึงได้อีเนอร์จนอีเนอร์ท้องทำไมมึงไม่บอกกู
จะบ้าไงคุณนายมายัดเยียดผมยังไม่เคยอะไรกับอีเนิ่นเลย
อ่ะ
บ้าเร็วอุ้ย
อะไรอะ
ไม่ใช่ได้ยังไง
โวยวาย
เฮ้ย
ไอ้จิ๊บ
โวยวาย อะไรลือ
อีเนอร์มันท้อง
ฮะ
อ่ะ
อีเดินท้อง
ใช่ มึงบอกกูสิ
มันไปนอนยังไงให้เด็กคานเข้าไปวะนะ
นี่ไอ้ปากเสีย
นอนบ้านแม่มึงมั้ง
หืม
คนท้องมันต้องมีผัว
เออ
คุณนาย
ใครอ่ะ
คุณนายหนูว่าอีนี่แน่เลยเนี่ย
อีไหน
เนี่ย เงาอีเนอร์เนี่ย
เออ
อาจจะเป็นผัวอีเนอร์ก็ได้นะใครจะไปรู้เพราะมันมีกระจู อ่ากูไว้ใจไม่ได้ด้วย
มึงหรือเปล่า
ไม่รู้เรื่องกับ
อันตรายแล้ว
มึงหรือเปล่า
เขา
ไม่ใช่โอ้
มึงอะแอบไปหามันหรือเปล่า
ว้าย คุณนายหนูเป็นผู้หญิงหนูผ่าแล้ว
หาอะไร
ผ่าแล้วผ่าจริงผ่าอย่างเดียวแต่ไม่เย็บ
เออ
ให้แผลมันแห้งไปเอง
อุ้ยตายแล้วโถคุณพระโอ้โหกำลังสวดมนต์เลยคุณพระเจ้าค่ะอีฉันขอโทษด้วยนะเจ้าค่ะเออพอดีว่าตอนนี้เนี่ยเกิดเรื่องใหญ่แล้วเจ้าค่ะคุณพระ
ธรรมะธรรมโมเลยไหม
ไอตัวนี้น่ะน่าสงสัยที่สุด
โอ้โหธรรมะธรรมโมเห็นไหมคะคุณแม่
ไอตัวธรรมะธรรมโมเนี่ยกูเห็นมันนักแล้ว
ผัวอีฉันเนี่ยวันๆไม่ค่อยทำอะไรเลยไม่ค่อยมาหาฉันเท่าไหร่เลยอยู่แต่ในห้องพระคุณ
เรื่องเลย
นี่
พระจ๋า
นี่แค่ถือศีลนะถ้าถือตาลปัตรจะเปเป็นล้านนะนี่แค่ถือศีล
ตายแล้ว
ไม่ใช่หลวงตาแย้ม
ว่ายังไง
เออคุณพระคือว่าตอนนี้เนี่ยในบ้านเนี่ยมันเกิดเรื่องใหญ่แล้วเจ้าค่ะ
เกิดเรื่องอะไรเหรอ
ก็ตอนนี้อีเนิร์นน่ะมันท้องเจ้าค่ะ
น่าท้อง
คุณพระคุณพระเป็นอะไรหรือเปล่า
คุณพระ
พระออกไปแล้วมั้ง
คุณพระคุณพระเป็นอะไรเจ้าค่ะคุณพระ
คุณพระ
คุณพระ
วูบไปแล้ววูบไปแล้ว
ตายเป็นอะไรหรือเปล่าคุณพระ
คุณพระ
ลมลม ลมจับลมจับ
เนินท้อง
โอ้ย อะใครใครใครท้องนะ
เนินท้องค่ะ
เออ เนิ่นเนิ่น
ตายแล้วไม่รู้ใครเป็นผัวก็ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนิ่น เนิ่นท้องได้ยังไง
คุณพระ เดี๋ยว
โอ้ยไม่
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีพิรุธเลยไม่มีพิรุธ
แล้ว เรื่องเรื่องนี้ไม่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 เกี่ยวกับพี่เลยนะพี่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 ไม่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 
ไม่เกี่ยวแล้วจะหล่นทำไมเจ้าคะ
กูไม่ได้ทำ
เขายังไม่ได้ถามคุณพระเลย
พี่ไม่ได้ทำ
น่าจับคุณพระออกรายการโหนกระแสไอ้เหี้ยน่าจับไปจัง
คุณพระ อีฉันยังไม่ได้ถามอะไรเลยทำไมต้องสั่นต้องกลัวขนาดนั้น
ไม่มีเขา
นั่นน่ะสิ
สงสัยไข้ขึ้นไข้ขึ้น
ให้ขึ้น
คุณนายคุณนายทำไมไม่ถามเจ้าตัวไปเลยแล้วว่ามันท้องกับใครให้มันโล่งๆไป
เออรู้
โหนี่ไอ้เมิร์ก
โอ้ย
จะได้รู้กันไปเลย
กูถามมันเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมบอกกูแล้วมึงจะให้กูทำยังไง
ถูก
เอาไหมล่ะฉันบอกให้ไหมล่ะ
ฮะ
เฮ้ย
ว่าใครทำอีเนิร์นท้อง
ไอ้จิ๊บใจเย็นไอ้จิ๊บ
มึงรู้เหรอ
เรื่องนี้กูต้องบอกแล้ว
ไอ้จิ๊บ
เพราะไม่บอกเดี๋ยวเลิกดึกแน่นอน
ไอ้จิ๊บมึงรู้เหรอ
มึงพูดไปเลยไอ้จิ๊บ
รู้เหรอ
กูต้องพูด
งั้นมึงพูดมาเลย
เพราะเรื่องนี้ผมรู้ว่าใครทำอีเนิร์นท้อง
นะโมตัสสะภะคะ
ใครเป็นคนทำ
ใคร
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วย
โหเดี๋ยวโบ๊ะไปนู่น
มึงรู้เหรอ
เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
กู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 ท่องท่องนะโมอยู่
ท่องเบาๆจะเล่าให้เขาฟังว่าใครเป็นผัวอีเนิร์น
เออ
มันตื่นเต้นอ่ะมันตื่นเต้นอ่
ทีหลังจะตื่นเต้นดิ
มึงรู้เหรอ
เต้นแล้วค่อยตื่น
ว่ายเงียบจัง
มึงมึงพูดอะไรเนี่ยมึงพูดอะไรมึงพูดอะไร ยิ่งพูดยิ่งเงียบ
อีเหี้ยนี่ก็จ้องจะตบหัวกูเนี่ยฮะ
จิ๊บ มึงรู้เหรอ
รู้
มึงรู้ได้ไงเนี่ย
รู้
กูยังไม่ได้บอกใครเลยมึงรู้ได้ไง
อะอะไร
เฮ้ย
อ้าว
อะไรอะไร
คุณพระอะไรเนี่ย
คุณพระ
กูบอกว่าเรื่องนี้กูยังไม่เคยไปคุยกับใครเลยมึงรู้ได้ไงเนี่ย
รู้
เออ
มึงคุยดีนะ
รู้ว่าใครเป็นผัวอีเนิร์ด
มึงพูดออกมา
บอกมาเลย
ตายแล้วไอ้จิ๊บรู้ได้ยังไง
ผัวอีเนิร์ดมันก็คือ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส
นะโมตัสสะภะคะวะโตทุย
ใช่ที่ไหนเนี่ย
นะโมเฮียตรงนี้เรา
ท่องเบาๆคุณท่านท่องเบาๆรบกวนเขา
ตายแน่
มันต้องพูดความจริงได้แล้ว
เดี๋ยวพูดไป
มึงพูดออกมาเลย
อ้ำอึ้งอ้ำอึ้งกันมา
พูดมาเลย
กูได้จัดการให้ถูกตัว
นานแล้ว ผัวของอีเนิร์ดมันเป็นใครรู้ไหม
สาธุสาธุสาธุ
เป็นใคร
ผัวของอีเนิร์ดมันก็คือ
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุจะ
มึงตั้งสติสิมึงตั้งสติมึงอย่าไปยุ่งกับเขา
มาตากูจะเล่าความจริงเนี่ยมึงได้เลิกกลับบ้านกันไวๆ
มึงก็เล่าไปเต้
มันจะได้เลิกกลับไวๆเนี่ย
กูบอกกูอยู่คนเดียวกูตื่นเต้นเนี่ยกูตื่นเต้นใจเต้นตุ๊บตุ๊บ
เออ มึงแยกแยะสิแยกแยะ
ผัว ของอีเนิร์ด ก็คือ
ใคร
คือใคร
พ่อของเด็กในท้อง
มีเหตุผล
กูรู้แล้ว
โอ้ เขาหาอีเหี้ยนี้ตบหัวกูเหรอเนี่ย
ไป ไปไป
กระโหลกแตกไปแล้วมั้งมึงอะ
ไปไป
ไอ้เหี้ย
ยังไม่
ยืนตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ตบ
กูรู้แล้ว
เขากำลังหน้าสิ่วหน้าค้อนหน้าขวาน
พ่อของเด็กในท้อง
กูยังพูดไม่จบ
ไอ้
โอ้
ไอ้บ้อมนี่มันไอ้บ้อมที่หนีทหารนี่หว่า
ใช่ที่ไหนเดี๋ยวพ่อกูรู้กูบอกพ่อกูไปเตะบอล
ไม่ใช่แล้วกูจะบอกความจริงแล้วเนี่ย
มึงเล่นทำหลกหนังหัวกันเลยเหรอเนี่ย
เออ
ไอ้ควาย
จะบอกความจริงอีกเนี่ยเมื่อกี้
บอกเลยมึงพูดเลย
เมื่อกี้กูเล่นมุกเฉย
เอาพูด
และผัวของเด็กในท้องมันคือใคร
ๆผัวของเด็กในท้องใคร
โมตัสสะภะคะวะโต
พ่อของเด็กในท้อง
เออ
วันนี้เป็นต้นตีนเลยพูดผิดพูดถูกเนี่ย
เออ คุณนายตั้งสติ เดี๋ยวเล่นผิด
พ่อของเด็กในท้อง
แน่กูตายแน่
พ่อของเด็กในท้อง
ใคร
ไม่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 
ใครเอาตีนอุดปากคุณพระไว้ที
ใคร
พ่อของเด็กในท้องก็คือ
คือ
ผู้ชาย
อี
เอาสิไม่มีใครบอกไม่เป็นไร
สารเลว
น้ำตา
เฮ้ย
งั้นกู
เล็ดเลย
คุณนายคุณนายคุณนาย
ขอพาทุก
คุณนายคุณนายอยาคุณนายอยาคุณนายอยาอยาคุณนาย
คุณนายห้ามคุณนาย ห้ามเลยห้ามเลยห้ามเลยห้าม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 เลยห้ามเลยอย่าอย่าอย่า
ทำไมอะ
มึงจะห้ามกูทำไม
ผมยอมรับผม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 รู้ว่า
ไอ้เมิร์ฟ
ใครเป็นหัวอีเนิน
ไม่ ไม่อย่าไม่ไม่ขอร้องในเมื่อไม่ความจริงไม่ให้เปิดเผยอย่า
ไม่เกี่ยวกับมึง
เนี่ยนี่ไม่กู
แล้วมึงจะเอายังไง กูถามใครไม่มีใครรับสักคนหนึ่ง
คุณนาย
ในเมื่อมันท้องคาบ้านกูก็อยากจะรู้ว่าลูกมันหน้าเหมือนใคร
คุณนายหยุด
อย่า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 
ผมยอมรับแล้วผม
อย่าอย่า
ผมผมเป็นผัวอีเนินเอง
อย่า อย่า ไอ้เมิร์ฟ
โถ ไอ้เมิร์ฟ
วันนั้นมึง
ชั่วช้าที่สุด
มึงอยู่กับกู
มึงยอมรับตั้งแต่ทีแรกมันก็จบแล้วจะให้กูโวยวายทำไมเสียงดังลั่นบ้านแบบนี้
เออ
ขี้ข้ากับขี้ข้า
ผมกลัวคุณนายด่าครับ
มันเหมาะกันแล้วมึงไม่ต้องกลัว กูไม่ใช่คนใจดำอ่ะมึงมีลูกด้วยกันแล้วนี่ แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยกูไม่ต้อนรับ
นาย
มึงสองคน
ใจเย็นก่อน
กับพี่สาวของมึง
โชคดีนะ
จะไปไหนก็ไป อย่าให้เห็นว่าคลอดอยู่ที่บ้านกู ไป
คุณนาย
มาเข้าบ้าน
ใส่หัวไป มึงด้วย เลวที่สุด
คุณพระ ไป
ไอ้หมอ
อะไร
มึงพูดอะไรออกมา
มึงไม่ได้ทำ
กูพูดอะไร
มึงไม่ใช่ผัว
แล้วมึงให้กูทำไง คุณนายคว้ามีดจะฆ่าอีเนิร์ดมึงให้กูยืนดูตาเฉยๆเหรอ
แล้วมึงมารับแบบนี้อ่ะ
ถ้ากูไม่รับคุณนายก็ฆ่าอีเนิร์ดไงมึงให้กูทำยังไงแล้วอีนัท
มึงฟังนะ ในเมื่อมึงรับแล้ว มึงก็ต้องสัญญากับกูว่ามึงจะดูแลเนิ่นและลูกในท้องของเนิ่น ในเมื่อมึงรับว่ามึงเป็นพ่อ มึงก็ต้องเป็นพ่อตลอดชีวิต
แต่บ้านใหญ่เขาไม่ให้อยู่เว้ย
เขาไม่ให้อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ กระท่อมท้ายสวนมี ไป มึงไปกับกู
กูต้องไปกับมึงด้วยเหรอ
เออ มึงจะอยู่ทั้งคืน ไป
โอ๊ยพี่เดี๋ยวก่อน
เนิน
เนิ่นมีอาการเจ็บท้อง
ปวดท้อง ฉันปวดท้องพี่
ไอ้จิ๊บห้องน้ำอยู่ไหน
เธอพอ
เออไม่ใช่
โน่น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 
ห้องน้ำ
ไม่ไม่ใช่พี่ฉันฉันปวดท้องมันจะคลอดลูก
ชิบหายแล้วเอาไงอีนัท
เฮ้ย เดี๋ยว
ช่วย
เอาไง
เดี๋ยวพาพาเนินโอ้ยเจ๊พาเนิน
ช่วยด้วยพี่
นั่นนั่นขึ้นไป
เนินลุกขึ้นมา
โอ๊ย
เนินโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เนิน
ขึ้น
เนิน
โอ๊ยฉันไม่ไหวแล้ว
บน
เนินอย่าเพิ่ง
พี่
เดี๋ยวสิ
ออกอีเนินอย่าเพิ่งออกขับไปไปอีเนินขับไป
อ้าวพี่
อีเนินอีเนินเร็วอีเนินเร็ว
น้
พี่ช่วยด้วย
มึงมึงหุบ
ำน้ำแตกน้ำแตก
นะ
น้ำแตกแล้ว
เอาขึ้นไปบนเอาขึ้นไปไอ้จิ๊บ
พี่ช่วยด้วย
อีนั่นหุบ
ไอ้จิ๊บมึง
อะไร
มึงเลียน้ำก่อนเลียน้ำ
โอ๊ย พี่มันต้องแหก
เรียนทำเหี้ยเลยนะ
พี่ช่วยด้วยโอ๊ย
น้ำก่อน
เนิน
โอ๊ย
นั่น
เนินเนินเนินลุกเนินลุกเนินลุก
พอ
โอ๊ย
มึงมึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ไอ้จิ๊บ
นี่มึงยกเจ้าภาพขนาดนี้
ไอ้จิ๊บ โอ้ยนายเหี้ย
ช่วยด้วยโอ๊ย
ก็ ก็ไม่ขึ้นก็ต้องแบกมึง
โอ๊ยพี่ทำพี่ทำอะไรเนี่ยฉันปวดท้องนะเนี่ย
มึง
เนิน
มึง
ใจเย็นๆ
เอานิ้วอุดไว้ก่อนได้ไหม
ไอ้บ้าไม่ใช่ท่อประปา
มึง
เนิน
โอ๊ย
เนิน
พี่พาพาไปโรงพยายามเร็ว
พยาบาล
เออว่าพูดไม่ถูกแล้ว
ไปไปไม่ไหวแล้วพี่ฉันจะคลอดตรงนี้เลย
เนิน
โอ๊ยมึงแล้วมึงจะทางครับ
เนิน เนิน
กูอีเนิร์ดปวดท้องปากเขียวปืดเลยนะ
ฉันปวดท้องพี่
แล้วคลอดลูกบ้านแม่มึงนั่งหุบขาเหรอ
มันต้องหุบไปก่อนสิมันเด็กมันจะได้ไม่ออก
อีเนิน
โอ๊ยปวดท้อง
เอาอย่างงี้อีเนินกูรู้ทั้งรู้ว่าผัวมึงคือใครแต่กูอยากรู้จากปากมึง
โอ๊ยพี่อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งถามตอนนี้ฉันปวดท้องอะ
มึงบอกกูมาซะว่ามึงท้องกับใคร
โอ๊ยพี่อย่าเพิ่งถามได้ไหมให้ฉันคลอดก่อนได้ไหม
มึงจะบอกหรือไม่บอกจะบอกหรือไม่บอกอีเนิน
มึงท้องกับใคร
จะเป็นใครกันแล้วก็คุณพระสุรสงครามไหมพี่
เนิ่นหลุดปากพูดไปซะแล้วครับท่านผู้ชม
นั่นไง
โอ๊ยปวดท้องพี่ช่วยฉันก่อน
อ่ะนี่
โอ๊ย
เฮ้ยเอาไอ้จิ๊บช่วยเลย
จับ
เอาเอา
โอ้
เดินเป็น
ร้องจน ร้องจนแทบขาดใจ
เขาไม่ได้ร้อน
สุดอนาถ สุดบรรยายเอ่ยให้ช่วยที ผิดคำสาบานสาบานฟ้าปาลี
เป็น
ให้ลูกหลับ
เนินไหวไหมวะ
เรานี้เอ่ยจงปลอดภัย
เป็น เป็น เป็น
อาชิบหายทำไมคลอดย้อนสอนวะ อีเนิร์ดมึงออกจากปากหรือออกจากหนังทำไมออกทางนี้วะ
เนิน
ไอ้มอส
อ้าวไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
เด็ก เด็ก
เด็ก
เด็กเฮียเลยพระขาวมา
ไอ้หมอ
กูจะมาเช็คอีเนิน
ไม่ต้องเช็คไอ้ชิบหาย
อะไรอ่ะ
เด็กมึงไป
กูงานมีปีละครั้งกูจะซื้อเด็กทำไมล่ะ
เด็กเฮียอะไรพระขาวมา
ไอ้หมอเมื่อกี้ขาแข็งมาเลย
แล้ว
มึงไม่เห็นไอ้ควาย
เอาสิ
เอานะเอาเด็กเหรอ
เอาสิ
เอาที่หายแล้วมึงก็
แล้วไปลื้อไปแล้วพระเอกจะลำออกอีท่าไหนนะ
แล้ว มึงจะม้วนให้ยากทำไมเนี่ยอีนัท เอาเอาไงเอาไงเอาเอา
เนี่ย
อืม
เดี๋ยว
ที่ไหนแล้วที่ไหนเอ้ยเดี๋ยว
เอาแม่ไปก่อน ลิเกเฮียเลยไม่ลงทุนเลย
ที่ผายไม่ต้องแล้วไปเลย
โอ้ยไอ้ ไอ้บ้า
เลิกแม่งเถอะ เด็กไม่เป็นตัวแล้วเนี่ย
ไอ้จิ๊บพระเอกยังไม่ออกเลย มึงเนี่ยไอ้พวกจิ๊บหาย
มึง มึงไม่บอกละเดี๋ยวเอาลูกกูออกมาก็ได้
เออเออเออตอนล่ำให้เป็นเด็กสิ
เฮ้ย อีนัท
เฮ้ย
ผู้หญิงผู้ชายวะมึงดูดิ
เป็นผู้ชาย
ผู้ชายเหรอ
เป็นผู้ชายน่ารักน่าชัง แต่ทำไมมันไม่ร้องอ่ะ
อ้าวเออ
เฮ้ย
ทำไมเงียบอ่ะ
ปกติเด็กออกมามันก็ต้องร้องเว้ย แต่ไอเด็กคนนี้ไม่ร้อง
แกจะร้องทำไมนะ
ไอเด็กคนนี้ไม่ร้องหรือว่า
หรือว่าอะไร
ลูกอีเนิน จะเป็นใบ้วะ
ไอ้บ้า พูดอะไรอ่ะ นี่หลานกู
เออ
ไม่ได้เป็นใบ้นี่เนินรู้หรือเปล่าตอนเนี้ย
อีนัท
ลูก
มึงดูที่พื้น เลือด
เนินลูกมึงออกมาแล้วนะ
เฮ้ยเลือด โอ้ยทำไมไหลมาเยอะขนาดนี้
ไอ้หมอ
เฮ้ยทำไมทำไมเลือดนองพื้นขนาดนั้นน่ะ
อะไร
เนิน
นอนทำไม
เนินตายแล้ว
นอนตาย
คุณพ่อ
นอน
พ่อเนินตายแล้วค่ะ
สร้างความเสียใจให้กับคุณพระ เมื่อรู้ว่าเนิ่นนั้นจากไปเสียแล้ว
ยังไงคุณนาย
เนิน คุณพระเจ้าค่ะช่วยด้วยเจ้าค่ะ คุณหญิงเจ้าค่ะ
คุณพี่ นี่คุณพี่เป็นอะไรอ่ะ อีเนินตายแล้วทำไมต้องวิ่งเข้าไปกอดแบบนั้นด้วยอ่ะ
ตอนเนี้ย
มีพิรุ นะคุณนาย
เนินคลอดลูกออกมาเป็นผู้ชายและตอนนี้เนินตายแล้วเจ้าค่ะ
ตายแล้ว ลูกฉันเป็นยังไงบ้างลูกเป็นยังไงบ้าง
นี่ อีนั่นมันตายแล้วใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ให้เอาไว้วัดไหนดีครับคุณนาย
โอ้ยจะไปไว้วัดทำไมเล่าเสียค่าวัดเสียค่าใช้จ่าย
อ้าว
ใช่
คุณนายเจ้าขาเอา
มันตายแล้วใช่ไหมมึงก็อุ้มมันมึงจะไปเผาที่ไหนมึงก็ไปเผาเลยหรือมึงจะไปโยนทิ้งน้ำถ่วงน้ำที่ไหนมึงก็เอาไป
เออ มึงจะเก็บไว้กินก็ได้
ง่ายๆเออ
คุณหญิง ทำพิธีให้มันถูกต้องอย่างน้อยๆเนี่ยก็คือคนใช้ในบ้านเรานะ
คุณพี่แต่มันเปลืองค่าใช้จ่ายบ้านเรานะเจ้าคะ
ใช่
เออก็แค่คนใช้น่ะ
ลอยน้ำไปก็ได้
นี่ กลัวรุ่มอร่วยพวกมึงมามากแล้วนะ
เจ้าค่ะ
แต่ครั้งนี้กูขอให้เป็นครั้งสุดท้าย เอาอีเนินไปทิ้งที่ไหนก็ได้ ส่วนลูกของมัน แล้วก็พวกมึง กูให้อยู่ได้ในเขตบ้านกู แต่ว่าลูกของมัน ห้ามขึ้นมายุ่งกับกูบนเรือนใหญ่ ถ้าหากว่ามันโตแล้วมาขึ้นมายุ่งกับกู อย่าหาว่ากูไม่เตือน
จำใส่หัว
อีนัท
ไอ้มา
กูไม่มีตังค์เอาเนิ่นไปวัดไปให้พระทรงพระสวดเลยวะ
แล้วทำยังไงวะ
ไปพึ่งหลวงพ่อเขา เขาก็ต้องทำให้อยู่แล้วเอาอย่างนี้ มึงสองคน อย่าทิ้งกูนะ
เออ
แล้วมึงเอาอีเนิร์ดไปเดี๋ยวทองกูเก็บไว้ให้มันก็ได้
ให้เนิ่นติดตัวไป
ไปจ้ะ
เนิ่นมึงไม่ต้องกลัวนะเว้ยกูจะเลี้ยงลูกมึงให้ดี
เดิน มาช่วยนั่นเร็ว
ไป
ไอ้จิ๊บมาอุ้ม
เจ้าเมินเจ้าติ๊บ พร้อมด้วยเจ้านัตตี้ก็ดูแลลูกของเนิ่นท่านผู้ชมครับวันเวลา